ข่าวด่วนทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โพสต์ร่ายยาว หลังจากจบงานที่ เจ เจ มกรุงเทพมหานคร และอุบลราชธานีนะครับ ล่าสุดครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้โพสต์ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองแบบยาวเหยียดกันเลยทีเดียวนะครับ น้องโพสต์ข้อความดังนี้ครับ น้องเนี่ยบอกว่าส่งงานจ้า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยจ้า ที่ฮักแพงหลา แล้วก็เอ็นดูหลาตามไปชมหลาทั้งสองเวที หลาดีใจและปลื้มใจแหงจ้า ถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คอยสนับสนุนหลาคงไม่มาถึงวันนี้ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลานะครับพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ และทุกคนนะครับในบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อจ้า หลาขอบพระคุณทุกๆท่านที่พาหลามาถึงทุกวันนี้นะครับ หลาขอบพระคุณบ้านฮักของหลาทุกหลังที่ผลักดันหลาตั้งแต่วันแรกที่หลาก้าวเข้ามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จนถึงวันนี้หลาขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกคนที่มาดูหลาทั้งสองเวที หลาต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ที่ เจ เจ ม ชั้นหนึ่งกิจกรรมนะครับ Network on Tour ด้วยนะคะ และที่ยงสงวนอุบลกิจกรรมนะครับ แก่น้อยชวนมาม่วนซิ่ง หลาขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ที่อาจจะต้อนรับพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยไม่ได้เต็มที่ หลาอยากมีเวลาอยู่กับพ่อพ่อแม่แม่หลายๆนะจ้า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะจ้าที่ฮักหลามากมายขนาดนี้ ขอขอบพระคุณลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับกับกิจกรรม Network on Tour นะคะ ที่ให้เกียรติหลาได้ไปรับเชิญบนเวทีนี้ หลาปลื้มใจหลายจ้า ไม่คิดว่าจะได้มา ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะจ้าที่ให้โอกาสหลาได้มาโชว์ในวันนี้ ขอบพระคุณสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับ หลายๆที่ให้หลาเป็นตัวแทนโซนอีสาน ขอบพระคุณหลายๆจ้ากับกิจกรรมเถ้าแก่น้อยชวนมาม่วนซิ่ง ครั้งหน้านะครับ ยี่สิบหก มกราคมเจอกันที่พิมายโคราชเด้อจ้า นี่นะครับทุกคน อุ๋งอิ๋งครับทุกคนบอกแล้วเผยแล้วนะครับ งานสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยเจอกันที่พิมายโคราชอีกเช่นเคย ขอบพระคุณทีมงานรถแห่นะครับลำเพลินเต้ยเสดิร์ดหน่วยสองทุกคนเด้อจ้าที่มาช่วยหลาอีกรอบ รอบหน้าต้องมาอีกเด้อจ้า แล้วก็แท็กไปยังผู้จัดการมาเดี่ยว ขอบพระคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี จอบหลอยนะครับ มาลัยสาหร่ายเถ้าแก่น้อยของฝากหลายๆทั้งหลายนะครับจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเด้อจ้า ขอบพระคุณพ่อศักดิ์ชัยแม่ออยพ่อรุ่งนะคะ ที่ดูแลหลาเป็นอย่างดี ตั้งแต่ลงเครื่องจนถึงเครื่องบิน ขอบพระคุณอีกครั้งเด้อจ้า ขอบพระคุณพ่อเอกแม่หน่อย พ่อการชัย พ่อนนท์แม่บีที่ไปรับไปส่งหลา คอยให้กำลังใจหลา ลุ้นช่วยหลาจนมาถึงบ้าน ขอบพระคุณมากๆค่ะ หลาขอโทษพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ต้อนรับเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มที่เนาะ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยหลาขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอยู่กับหลาไปโดนๆด้วยจ้าหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนี้นะครับอ่ะทุกคนครับนี่คือข้อความนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับได้มีการเขียนเอาไว้บนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนั่นเองครับต่อมาครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับขอบคุณมาลัยน้ำใจนะตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วครับทุกคนน้องก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่บอกว่าขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนค่ะที่มาให้กำลังใจหล่าและฮักแพงหล่าเอ็นดูหล่ามาโดยตลอดขอบคุณที่ไม่ถิ่มไม่ป๋าหล่าด้วยจ้าขอบพระคุณบ้านฮักของหล่าทุกหลังนะครับขอบคุณผู้ที่สนับสนุนหล่าแล้วก็ให้หล่าก้าวเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจพ่อนนท์แม่บีเด้อจ้าที่ให้โอกาสหล่ามานะครับเป็นส่วนหนึ่งของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณมาลัยจากบ้านฮักของหล่าทุกหลังนั่นเองนะครับทุกคนนี่คือข้อความครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับน้องเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับร่ายยาวและทุกคนขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับแล้วก็ขอโทษนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะที่น้องเนี่ยอาจจะต้อนรับนะครับทุกคนไม่เขาเรียกว่าอะไรต้อนรับไม่ทั่วถึงเนาะอย่างที่บอกว่างานแบบนี้ครับทุกคนเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะเร่งรีบเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ไปเจอน้องเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาจำกัดมากๆอุ๋งอิ๋งอาจจะได้สวัสดีใครไม่พอไม่ทันหรือว่าอาจจะถ้าทุกคนอาจจะแบบถ่ายรูปกับทุกคนไม่ได้อะไรเงี้ยทุกคนอันนี้คือมันเป็นงานที่แบบมีข้อจำกัดแล้วก็เวลาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจำขีดจำกัดนั่นเองครับน้องก็ได้มีการโพสต์นะครับขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับหลังจากจบงานนั่นเองน่ารักมากนะทุกคนอุ๋งอิ๋งนะน้องคือเป็นคนที่รู้จักแบบมีความคิดมากๆเลยนะกับการโพสต์บนโซเชียล นี่คือได้ใจนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไปเต็มๆกันเลยแหละนะกับการที่น้องออกมาโพสต์แบบนี้นะครับทุกคนเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าหุยวันนี้เนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเลยวันนี้ไม่ได้จับมือกับน้องเลยอย่างใกล้ชิดเลยนะครับนะน้องก็นี่แหละครับทุกคนงานที่ต้องแบบนะจำกัดจำขีดแบบนี้ครับทุกคนเราเราเข้าใจน้องมากๆนะครับอาจจะต้อนรับใครไม่ทั่วถึงเนี่ยก็ก็นะขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับลูกสาวด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้น้องเนาะนะสู้ๆนะครับวันนี้อย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งไปทั้งสองงานเลยแต่ละงานก็คืองานใหญ่ระดับประเทศทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็วันนี้แม้ว่าเป็นงานมินิคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งก็ได้รับมาลัยล้นคออีกเช่นเคยเยอะมากนะครับทุกคนได้รับมาลัยเยอะมากวันนี้ นะขอส่งกำลังใจไปให้น้องนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าน้องคืออ่าแรงบันดาลใจของคนสู้ชีวิตจริงๆนะครับทุกคนอย่างวันนี้เนี่ยที่น้องเขาเรียกว่าอะไรไปงานสองงานเนี่ยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ลุ้นเนาะแล้วก็เอาใจช่วยน้องจริงๆนะครับอย่างที่บอกว่ากลัวไปไม่ทันกลัวมาไม่ทันอะไรเงี้ยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เป็นห่วงก็เลยดูกันแบบเรียลไทม์บางคนวันนี้ก็คือติดงานนะครับบางคนติดงานแต่ว่าก็ดูแบบผ่านไลฟ์นี่แหละของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กใช่ไหมวันนี้แล้วก็ทางด้าน Jo1 ต่างๆนะครับทุกคนที่ ได้มีการถ่ายทอดสดให้พวกเราเนี่ยได้รับชมในวันนี้นั่นเองนะครับ นะอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับก็ต้องฝากทุกคนด้วยเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับวันนี้อุ๋งอิ๋งโพสต์แบบโอ้โหร่ายยาวแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับนะ อ่ะน้องก็นั่นแหละทุกคนเป็นห่วง เอฟ ซี แฟนคลับอย่างที่บอกว่าน้องก็เอา เอฟ ซี แฟนคลับคือเป็นที่ตั้งแล้วก็น้องเป็นคนที่ให้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับแบบสุดๆเวลาไปเจอน้องที่งานเนี่ยน้องก็อยากจะต้อนรับทุกคนนะอย่างที่บอกว่าอย่างอุ้มอิ้มเคยไปงานขึ้นบ้านอ้าไม่ใช่ขึ้นบ้านใหม่ดิงานกฐินน้องน้องต้อนรับทุกคนจริงๆอ่ะนะครับเท่าที่แรงตัวเองจะไหวอ่ะทุกคนน้องคือต้อนรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนจริงๆเราได้เห็นแล้วว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขานะครับมีความแบบให้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับยังไงเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับเชียร์คนไม่ผิดจริงๆนะครับวันนี้ก็ได้เห็นแล้วว่าน้องเนาะให้ความสำคัญมากๆกับแฟนคลับดูสิโพสต์ยาวแบบมีแบบขอโทษ ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ได้กำลังใจเยอะมากวันนี้บอสโจพ่อโจของเรานะครับก็ได้มีการนะ นะครับก็ได้มีการแบบว่าให้กำลังใจนะครับผ่านโซเชียลเนาะวันนี้พ่อโจก็ไปงานของพ่อโจ นะครับอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับอิมได้ในการไม่ข้ามโฆษณานะครับ